铅华洗尽，蓝银成凰。
โอเค กลับมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเราหลังจากที่ลงตะเวนเก็บของประจำวันทั้งหมดแล้วนะคะ มาเรามาดูกันว่าเราจะอัพอะไรยังไงบ้างนะคะ เรียงตามตัวละครแบบนี้เลยถังซานนางเอก จูชิง หมูไป จูชิงกับหมูไปบางทีก็สลับกันอยู่นะ บางทีมันแล้วแต่
我将是你。
แล้วก็ไปเป็นหลงๆกับ
需要我的帮助吗？
ไส้กรอกนะคะ แต่ตัวหลัก2ตัวที่เราอัพคือถังซานกับเฉียวอู่นะคะ
我叫小五，
เราจะไปด้วยกันพร้อมๆกันอยากให้น้องอยู่ด้วยกันนะคะ
跳舞的舞。
เท่านั้นเลย เราเริ่มจากวงแหวน
铅华洗尽。
หุนหวนของเรานะคะ วงแหวนของเราก่อน อันนี้เต็มแล้วนะคะ ไม่มีจุดแดงขึ้น อันนี้มีจุดแดงขึ้นเห็นไหมทุกคน แบบนี้ เข้ามาแล้วก็วงแหวนทั้งหมดที่เราไปตามล่าในป่ามานะคะ กดอัพให้เลย จนเต็มนะคะ เสร็จ1วง เวลาอัพแบบนี้นะทุกคน อย่าไปอัพตัวละครที่7 8 9 แบบสุ่ม4สุ่ม5เยอะๆนะ มันจะไม่เก่งสักที คือวงแหวนอะ ยิ่งตีบวกเต็มเร็วเท่าไหร่อะเขาเรียกว่าอะไรอะ damage ที่มันทำอะมันจะยิ่งส่งประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ มันจะตีแรงมากขึ้นอะ มากๆมากๆแบบนี้ หมดก็คือให้น้องเก่งก่อนนะคะ ค่อยๆไปทีละตัว อันนี้ของเรานะ สไตล์ของเรา เราให้น้องเก่งไปทีละตัวนะคะ แต่ให้ไปพร้อมๆกันไปด้วยกันอย่างนี้นะคะ คือเขาเรียกว่าไงอะวงแหวนอะ ถ้า 50,000 ก็ 50,000 ให้ครบทุกตัวก่อน 60,000 ก็ให้ 60,000 ครบทุกตัวก่อน อะไรแบบนี้ไปพร้อมๆกัน แต่แค่เลือกว่าตัวละครไหนจะได้เต็มก่อนเท่านั้นเองนะคะ ตัวที่เต็มก่อนของเราก็คือถังซาน เพราะ
铅华洗尽，
พระเอกต้องเก่งสุดแค่นั้นเลย
蓝银。
我叫小五。
<laughs> อ่ะ อุ้ย อย่ากดผิด <laughs> ตกใจ ต่อไปวงแหวนที่5 แหวนที่5กับแหวนที่6ที่เราบอกเนี่ย มันจะเปิดป่าที่3นะคะ อันนี้ก็ตีบวกได้เหมือนกัน แต่มันเต็ม100แล้วอะเราเลยรู้สึกว่าเลขมันกำลังสวยแล้ว เราไปอัพตัวอื่น ที่เลขไม่สวยก่อน อย่างเช่น อันนี้80อันนี้60อันนี้แค่8เอาสิค่ะเราไม่มีเลยอย่างเงี้ยเห็นไหม เราค่อยๆไป ถ้าอย่างเงี้ยสายซับอะเราอาจจะไม่ต้องตีบวกเยอะ อาจจะไม่ต้องตีบวกมาก เราก็มาทำตัวอื่นๆให้ได้สัก100ก่อนนะ อ่ะ ให้มันค่อยๆไป แบบนี้ ตัวสีม่วงเนี่ย คือนี้มันเป็น 10,000 ปี ไอ้ที่ต่ำกว่า1ปี มันสามารถมาตีบวกได้หมด ส่วนตัวที่มันแบบวงแหวนเท่ากันน่ะ เรากดเลือกได้นะคะ เลือกแบบนี้เลย แบบนี้เนี่ย กดเลือกอัพได้ เพราะว่าเรามีที่ดีกว่าอยู่แล้ว แต่บางคนจะเก็บไว้ก็ได้ อยากเก็บแบบ 2 ปีอย่างเงี้ย เก็บไว้ได้นะคะ เพราะว่าบางตัวละครที่เราเล่นน่ะ เราอาจจะต้องการ ใส่เพิ่มให้มันอะไรประมาณนี้นะ ตามนี้นะครบ100แล้ว พอพัก
我将是你最锋利的刀刃。
ต่อไป ไปเอากระดูกวิญญาณค่ะ กระดูกวิญญาณเหมือนกัน
铅华洗尽，蓝银成凰。
ที่เราลงมาทั้งหมดเมื่อกี้ที่เราลงป่านะ มันจะเป็นพวกเศษส่วนมาแบบนี้ แล้วก็มาอัพตรงนี้นะคะ นี่เราอัพให้ถังซาน คือที่อัพให้ถังซานเนี่ย เพราะยังไม่ครบไม่ใช่นะ คือเสี่ยวอูเราครบไปแล้วนะคะ เราให้เสี่ยวอูเก่งนำหน้าไปก่อนแล้ว เนี่ย จูชิงก็ยังไม่ไปไหนนะคะ หมู่ไปก็เก่งนำไปแล้ว เพราะว่าเป็นตัวเดอะแบก เรียกว่าหมู่ไป damage เป็นตัวเดอะแบกเหมือนกันนะ เดอะแบกที่เนี่ยเวล64ก่อนคนอื่นเพราะว่าในเมะหมู่ไปก็เก่ง
只有变强，才能保护自己在
เลเวลนำกว่าคนอื่นถูกไหม
一切。
เราก็เลยต้องให้หมู่ไปเลเวลนำกว่าคนอื่นเขาไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นตัวแบกในทีมอะไรแบบนี้ แต่ว่าณตอนนี้เราก็เริ่มมา
我将
铅华洗尽，
ตีบวกกระดูกวิญญาณ
蓝银成凰。
ให้กับ ถังซานก่อน ให้เป็นสัก70เหมือนกันน้อง แบบนี้นะคะ โอเคก็อัพไปหมดแล้วนะคะ กับกระดูกวิญญาณแล้วก็วงแหวนวิญญาณนะคะ แต่ก่อนจะไปกันนะคะ เราจะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าวงแหวนมันสำคัญยังไงในการอัพไปทีละตัว ตีบวกทำไมต้องตีบวกแต่ละวงแหวนให้มันได้เยอะๆ ให้มันเต็มเร็วๆนะคะ อันที่หนึ่งรูปค้อนนะคะทุกคนมันคือการรวบรวมบวกทุกอย่างนะ บวกทุกวงแหวนของเรา ยิ่งตีบวกเยอะเท่าไหร่ เราจะยิ่งได้ status เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อย่างไอตัวนี้เราขอโทษทีเราแปลไม่ออกนะคะไอที่บวก 3% เนี่ย แต่ว่าอันนี้คือพลังป้องกันนะบวก 1% ซึ่งมันอัปเกรดไปเรื่อยๆนะ มันอัปเกรดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันถึงได้มาถึงจุดๆนี้นะคะ มันจะเก่งขึ้นไวมากๆนะคะทุกคน อันที่สองปีกค่ะ ปีกคือการบวกวงแหวนวิญญาณ ค่าพลังวงแหวนวิญญาณทุกอันนะคะ บวกปีกันเนี่ยได้ทั้งหมด 30 ปี มันก็เลยบวกอีก stat เพิ่มไปอีก ฉะนั้นเราก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มมันก็จะเพิ่มความเก่งกาจขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่าเรายิ่งตีบวกไปเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเก่งกว่าคนอื่นมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้กันหมดแล้วนะ เขาก็จะเก่งตามเราแล้วนะ โอเค อันที่สองนะคะ คือเรื่องของกระดูกวิญญาณ กระดูกวิญญาณเนี่ย ค่อนข้างเยอะละเอียดอ่อนมากๆ ค่อยๆไปด้วยกันนะคะ อันแรกซ้ายมือของเราสีทองตรงนี้นะคะ เป็นกระดูกวิญญาณที่เขาแนะนำว่าตัวละครตัวนี้เหมาะใช้กระดูกวิญญาณแบบไหน เพราะทุกๆสายมีให้เลือกอย่างละ2แบบนะคะทุกคน ถังซานเหมาะใช้ของวัวสรพิษนะคะ เราจำไม่ได้ว่าเออหมิงหรือต้าหมิงนะ แต่ของคุณปู่พิษเนี่ยจะใช้ตัวนี้
用毒只是一。
ไอ้ต้นไม้ปีศาจ มันคือตัวนี้นะคะ ก็ตอนเปิดเซิร์ฟเกมใหม่ๆเนี่ยเขาจะชอบมีแจกนะ แจกของฟรี ซึ่งมันสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้ของอะไร เราก็ศึกษาดีๆก่อนนะ ว่าเราอยากจะเล่นตัวละครตัวไหนเป็นตัวหลักนะคะ จะได้เลือกไม่ผิดนะไหนๆเขาก็แจกของฟรีมาให้
铅华洗尽。
ส่วนใหญ่เวลาเราได้เราจะได้เป็นแบบสุ่มนะคะทุกคน โอเค อันต่อไป การตีบวกของกระดูกวิญญาณมีทั้งหมดนี้เลยนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกคน อันที่หนึ่งรูปค้อน ก็ปกติอ่ะจะเป็นเศษกระดูกวิญญาณที่เราเพิ่งอัพให้ทุกคนดูไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับการ อัพ ส่วนหน้าผากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแป๊บหนึ่ง อันนี้กว่ามันจะมา มันเวล50 60 แน่นอน หน้าผากตัวเนี้ยต้องรอกิจกรรมมาด้วย แรกๆอ่ะทุกคนจะมีแค่6ชิ้นก่อน 6 ชิ้นก่อนนะคะทุกคน โอเค อ่ะ อันที่2ต่อไปคืออัพ จำนวนปี <laughs> ใช้คำนี้ อัพจำนวนปีนะคะ จาก 70,000 ไป 80,000 ตรงนี้ไม่ว่าจะ 10,000 ไป 20,000 ใดๆก็แล้วแต่ก็ใช้พวกนี้อัพนะคะ แต่ 10,000 ไป 20,000 พวกนั้นน่ะอาจจะไม่ต้องใช้ถึง 5 ชิ้นนะ อาจจะใช้แค่ชิ้นเดียวนะคะ ก็อัพได้แล้ว ตรงเนี้ยเนี่ยพอมีแค่ 3 อันก็ได้แค่ 50% ฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะ อัพผิดพลาดอ่ะอีก 50% นะคือตีแตก และถ้าหากว่าเราตีสำเร็จนะคะทุกคนมีสิทธิ์ 5% และบวก 11% เพื่อเพิ่มความโชคดีที่จะได้ ดาว 4 ดาวเหลืองนะคะทุกคน ทำไมถึงเราดีใจมากที่ได้ตรงนี้มานะคะ เพราะ ช่องที่ 3 การตีดาวจาก 3 ไป 4 เนี่ย เราต้องสลายสิ่งนี้สลายกระดูกวิญญาณอะถึง 12 ชิ้นนะคะทุกคน เพื่อจาก 3 ไป 4 แต่ 1 ไป 2 เหมือนกัน จาก 1 ไป 2 เนี่ย มันจะใช้แค่ 1 ชิ้นนะคะ เนี่ย จาก 2 ไป 3 ใช้ 2 ชิ้น จาก 1 ไป 2 ใช้ 1 ชิ้นนะคะทุกคน ส่วนหัว กับส่วนอกใช้อันเดียวกันได้นะคะ นี่นะ หน้าตาเหมือนกัน ส่วนแขน 2 ข้าง ขา 2 ข้าง ใช้อันเดียวกันนะคะ อย่าจำผิดนะ โอเค ต่อไป อันที่ 4 ของเรานะคะ ก็สุดท้ายของอันนี้แหละ เพราะว่าดาวมันเป็นอันพิเศษนะคะ อันนี้คือเนี่ย อย่างเช่นการสลาย เขาจะบอกนะคะว่าเราจะได้อะไรบ้างเนี่ยก็คือได้นี้1อัน แล้วก็ได้เศษส่วนขาด้วย เพราะอันนี้มัน2ดาวนะคะทุกคน แต่ถ้าดาวเดียวเนี่ยก็จะได้อย่างเดียวแบบนี้นะคะ ต้องของเหมือนกันนะ การสลายต้องของเหมือนกันถึงจะอัพหน้าตาชิ้นส่วนเดียวกันได้นะคะทุกคน จบ 4 อันนี้นะคะสำหรับโดยปกติ อันสุดท้ายคือชิ้นส่วนพิเศษ กระดูกวิญญาณส่วนพิเศษเฉพาะบุคคลนะคะ คือชิ้นนี้เป็นกระดูกวิญญาณของเสี่ยวอู่ที่มอบให้กับถังซานในเนื้อเรื่องหลักที่เราเล่นผ่านกันมานะคะทุกคน ของจู่ชิงก็มีนะคะ นี่จู่ชิงได้จากสมุดของฟูหลันเต๋อนะคะ เล่ม เล่มที่แบบถ้าเล่นจนจบเลยนะคะ อันสุดท้ายเนี่ยจะได้แขน และถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะได้แบบของพิเศษหลายๆอย่าง เช่นเอามาอัพวงแหวน หรือว่าจะเป็นแบบใบม่วงได้เยอะมากๆนะคะทุกคน ใบม่วงประมาณ10กว่าใบได้ ควรค่าที่จะมาลงนะคะ สายฟรีห้ามพลาดเด็ดขาด <laughs> นะคะ โอเค กลับมาค่ะ ตอนนี้ หมดแล้วนะคะสำหรับวงแหวนและกระดูกวิญญาณโดยส่วนนอกปกติ และมีหน้าผากเพิ่มขึ้นมาหลังจากเวลเราประมาณ 50 เราคาดว่าประมาณ 50 นะคะ และก็จะมีกิจกรรมเสริมมาให้เราด้วยเพื่อให้ไปตามล่าสิ่งนี้กัน นะ ก็ เริ่มแรกเนี่ยก็จะมีแค่หมื่นปีธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วเราก็อัพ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 ไปนะคะ อันที่2เหมือนเดิมเลย ตีบวกของส่วนหัวนะคะ อันที่3คืออันนี้เพิ่มปีนะคะ เพิ่มปีเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้อันนี้นะ เพิ่มปีจำเป็นต้องสลายกระดูกวิญญาณมาใช้นะคะ แล้วก็ อันนี้คือ เพิ่ม เขาเรียกว่าไงดี จากส่วนปกติเนี่ย 9 ไป 9.8 เนี่ย มันจะยังเติมตรงนี้อยู่ พอจนถึง 9.8 มันจะ limit และ limit ปุ๊บ เราต้องมาทำตรงนี้นะคะ เพื่อให้กลายเป็น 9.8 ไปแสนปีนะคะทุกคน เข้าใจเนาะ ตรงกัน โอเค อันสุดท้ายเหมือนเดิม เป็นการสลายพวกนี้นะคะ ก็จะได้ของพวกนี้ออกมา แต่ ก็ไม่ต้องสลายนะทุกคน อ่ะ ไอตัวนี้น่าจะ เราว่าน่าจะเก่งกว่าอันนี้มั้ง ไม่แน่ใจ เรายังไม่ได้อ่านค่า เพราะเนี้ยได้จากกิจกรรมมานะคะ เดี๋ยวไว้ต้องมาศึกษาอีกทีหนึ่ง เพราะเนี้ยมันเพิ่งมาไม่กี่เดือนเอง นะ ต่อไปนะคะ เป็นข้างๆของเรานะ ข้างขวาของเรานี่นะคะ กดออกมา มันจะมีค่าพลังชีวิตทั้งหมดของตัว status ตัวละครอีกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูเป็นของเสี่ยวอู่นะ เพราะว่ามันมีอันที่3เนี่ยที่ถังซานเขาเต็มแล้วทุกคนอาจจะเห็นไม่เห็นภาพกันนะ
铅华洗尽，来迎城隍。
เดี๋ยวดูของเสี่ยวอู่แล้วกัน เริ่มแรกอันที่1นะคะ โอ๊ยทำไมน้อง <laughs> ลอยไปข้างบนเหรอลูก โอเค มีการบั๊กนิดหน่อยนะคะ อันที่1นะคะ เป็น up level ลงของฟูหลันเตอร์นะ เก็บหนังสือให้ครบนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันยังไม่ครบ แต่ถ้าหากมันครบแล้วแบบพร้อมอัพแล้ว มันก็จะเด้งเป็นจุดแดงๆแบบนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ อันที่2คือลงหุ่นลี่นะคะ หุ่นลี่นี้คือได้จากต้าชือนะ ลงของต้าชือค่ะ อันที่3นะคะ เป็นดอกไม้ ดอกไม้ตรงนี้นะคะ ที่เราไปปลูกกันในกิลที่เราพาไปทำมานะคะ ปลูกในกิล อันนี้คือดอกไม้ที่เราจะได้แบบแน่ๆทุกวันแน่นอน แต่สิ่งตรงนี้นะคะ คือบังเอิญค่ะ การบังเอิญได้มานะคะ ถ้าหากว่าต้นไม้มันโตดีเลยสักอย่างเนี่ย มันก็แบบบางวันก็จะได้ดอกใหญ่นะคะ หรือถ้าไม่ได้เราก็จะได้จากกิจกรรมและลงหนังสือของฟูรันเตอร์เหมือนกันนะคะ หนังสือฟูรันเตอร์เล่มที่2นะคะ ที่ลงแต่ละตัวละครอันนั้นน่ะได้เหมือนกัน และถ้าหากว่าเราอัพมาจนถึงเต็ม limit ของมันเนี่ย ค่าพลังตรงนี้คือขึ้นเยอะมากนะทุกคนมาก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 นะคะ ใครอยากให้ตัวละครไหนเก่งนำโด่งคนอื่นก็อัดเข้าไปเลยค่ะ อันที่4นะคะคือดาว ยิ่งดาวเยอะนะคะ ดาวถึงเนี่ยก็จะเปิดปลดล็อกวงแหวนวิญญาณนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูของตัวละครที่เราไม่ได้ลิงก์เอาไว้นะคะอ่ะหูเดียน่าละกัน
一下。
อันนี้นะคะ กดปุ๊บนี่ อันแรกมันจะเป็นเหมือนการอธิบายเฉยๆนะคะ อันที่2จะเป็นการบอกว่าวงแหวนเปิด skill ได้ตอนไหน 1,000 ปีนะคะ ก็มีค่า status ปกติเลย 10,000 ปีก็ปกตินะคะ อ่านได้เลยใช้ได้เลยทันทีตอน 3 ดาวเหลืองนะคะ แต่ 2.5 หมื่นปีเนี่ย คือจะเริ่มใช้ได้ตอน 4 ดาวเหลืองนะคะ ก็คือต้องอัพดาวของน้องก่อน 50,000 ปีใช้ได้ตอน 1 ดาวแดงนะคะ บางตัวละครต้องบางไม่ใช่บางตัวละคร บางวงบางหุนหัวเนี่ย บางวงแหวนอะจะต้องใช้ตอน 2 ดาวแดงนะคะ น่าจะเป็นวงที่ 2 นี้นะคะ มันเขาเรียกว่าตัว passive ตัว passive เนี่ยจะยุ่งยากกว่านะคะ อย่างอันเนี้ย4ดาวแดงใช่ไหม แต่เดี๋ยวเราพาไปดูของถังซาน
铅华洗尽。
เนี่ย อันเนี้ย4ดาวแดง แต่พอเป็นตัวของ passive นะคะ มันต้องใช้ 5 ดาวแดงนะคะ ฉะนั้นค่าตรงนี้มันก็จะมากกว่าอันอื่นๆเนี่ย1 step นะคะทุกคน เพิ่มเติมนะคะทุกคน ตรงดาวตรงนี้นะคะ ที่เราเพิ่งอธิบายไปเกี่ยวกับเรื่องการอัพดาวนะ ปกติเราจะมีเข้าที่หัวใจในการอัพเอาจิ๊กซอว์ถูกไหม แต่จำได้ไหมทุกคนตอนเช้าอะที่เรามีการ login รับตัวละครจิ๊กซอว์ SR มา 1 ชิ้นฟรีๆ และถ้า login ประจำวันก็จะมีได้ตัวละคร SSR มาอีก 1 ชิ้นส่วนด้วยเหมือนกันนะ สังเกตกันหรือเปล่าอ่ะโอเค ตรงนั้นนะคะ เอามาอัพตรงนี้ได้นะ แต่ยกเว้นตัวละครเสี่ยวอู่และตัวละครถังซานที่เป็นตัวเนื้อเรื่องหลักเท่านั้นนะคะ
铅华洗尽，蓝银成凰。
มันไม่สามารถทำอะไรได้ เดี๋ยวเราพาไปดูน้องจู่ชิงของเรานะคะ
我将是你最锋利的刀刃。
เพราะเหลือแค่ จุดเดียวก็คือจะสามารถไป4ดาวได้แล้วนะคะทุกคน อย่างเนี้ยขาด 20 ชิ้นใช่ไหม เราก็กดข้างๆตรงนี้ได้เลยค่ะ มันจะมีตรงนี้ขึ้นเห็นไหม จิ๊กซอว์มีทั้งหมด48 ชิ้นนะคะ แต่เราใช้ 20 ชิ้น เพื่อเป็นน้องอย่างนี้ก็กดแลกเลย แบบนี้ได้เลยและน้องก็กลายเป็น4ดาวแดงเลยทันทีค่ะทุกคน และพอเมื่ออัพเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาอัพค่า status ตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะ กลับมาที่น้องเสี่ยวอูของเราอันสุดท้ายก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้มันจะสามารถปรับ status ได้หมดเลยนะคะ ว่าเราอยากจะบวกแค่แบบ status แค่แบบโจมตีอย่างเดียว พลังชีวิต อัตรา critical เฉยๆ คือมันเฉลี่ยได้หมดเลยนะ เราปรับแต่งได้หมดเลย แบบนี้นะคะ เนี่ยเราอยากได้แบบอยากได้อัตรา critical น้องเยอะๆอ่ะ ก็ปรับเลยแบบนี้อัดไปที่อันเดียวนะคะ แล้วก็ เป้งขึ้นแบบนี้เลยนะคะหรืออันเนี้ยมันคือระบบของเกมที่แบบเฉลี่ยให้มานะคะเห็นปะจริงๆอะถ้าทุกคนย้อนดูเมื่อกี้นะค่าพลังชีวิตอะมันลดลงด้วยนะค่าพลังของน้องมันลดลงนะคะเมื่อกี้โอเคแต่มีอีกอันนึงที่แบบอย่างของสาย sup อะเนี่ย
需要我的帮助吗？
เขาจะสามารถเลือกได้นะคะว่าเราอยากให้เขาออกเร็วออกช้าจริงๆตัวละครสาย sup ควรจะออกเร็วที่สุดนะ อย่างแบบสายเร่ง turn อะไรอย่างเงี้ยหลงๆเราเร่ง turn อะก็ควรออกเร็วนะคะ ก็จริงๆอย่างเมื่อกี้ที่เราเอาอาวุธที่เราทำไว้คือ damage น้องไม่ต้องมีนะคะพลังชีวิตอาจจะหลงเหลือไว้ให้น้องสักนิดสักหน่อยก็ได้แต่เราไม่เอานะคะเพราะว่า วงแหวนที่เราใส่ให้น้องไว้เนี่ยอย่างที่บอกตรงนี้นะคะ เราใส่แต่เชิงมิ่งให้มองทางนั้นเลยพลังชีวิตของน้องอะค่ะอัพไว้ทุกวงแหวนเลยฉะนั้นน้องมีเลือดจากตรงนี้แล้วแน่นอน ประมาณนี้ค่ะทุกคน
我叫小五。
ท้ายที่สุดนะคะทุกคนมันคือระบบนี้ค่ะใต้ตรงนี้นะข้างล่างขวารูปธงนะคะกดเข้าไปมันคือการจัดทีมตัวละครที่เราจะเล่นนะคะก็คือเลือกได้เลยไอ้วงกลมเล็กๆตรงนี้นะคะคือตัวละครที่เราลิงก์เอาไว้นะคะลิงก์คือเข้าที่หัวใจ และรูปที่2ตรงนี้นะคะนี่คือการลิงก์ตัวละครแต่เป็นการเปิดลิงก์ตอนเวล50นะคะทุกคนคาดการณ์เหมือนกันนะว่าเวล50เพราะมันก็ผ่านมาแล้วผ่านมานานพอสมควร <laughs> ก็นะคะเวล50มันเปิดเนี่ยก็จะสามารถลิงก์ตัวละครได้นะคะซึ่งสมมติเราเอาปู่พิษออกนะคะแบบนี้ คือเนี้ยถ้าเอาออกบ่อยๆมันจะให้เติมเพชรแทนแล้วนะคะแต่ยังดีมีอีกช่องหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูปู่พิษของเรา เช็ค status ตรงนี้นะคะ
铅华洗尽，蓝银成凰。
นี่เลย
用毒只是一种手段，
อันนี้นะคะก็คือจะเหลือคะแนนแค่นี้นะมันคือคะแนนแค่2ดาวแดงไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคนวงแหวนก็คือยังปิดล็อกอยู่นะคะแต่
恰巧。
พอเราเอาถังซานนะคะไปลิงก์ตัวละคร แบบนี้ ปู่เรากลายเป็นเวล63เท่าถังซานเลย เนี่ย
铅华洗尽。
เราถึงบอกว่ามันสำคัญมาก
用毒只是一种手段，
ทุกอย่างความเก่งกาจทุกอย่างมันมาหมดเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอัพไว้แต่วงแหวนเราต้องมาใส่เพิ่มเอาเองนะคะมันจะไม่มีการตีบวกนะทุกคนฉะนั้นเวลาจะใส่เล่นตัวละครปู่พิษทีเราก็ยกทั้งแผงนี้นะคะ
恰巧。铅华洗尽。
ยกทั้งแผงนี้ แบบนี้เอาออกและเอาไปใส่ ให้กับคุณปู่ของเราแบบนี้นะคะอันนี้คือวิธีการของเรานะเพื่อให้6ตัวละครหลักที่เราอัพมาให้มันเก่งก่อนเมื่อถึงวันวันหนึ่งอ่ะมันลิงก์ตัวละครได้นะทุกคนนี่คือจุดสำคัญมากๆนะคะ
用毒。
กลับมาที่ธงของเรานะคะที่เรามาให้ดูอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือไอการลิงก์ตัวละครตรงเนี้ยเนี่ยอย่างถังซานอาวุธเนี่ยมันลิงก์กับถังซานเขาก็จะมีแสงขึ้นมาว่ามันแลกเปลี่ยนได้แค่ตัวนี้เท่านั้นนะเพราะไปวางตัวอื่นเนี่ยมันวางไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเล่น8คนมันวางซ้ำกันได้นะเนี่ยเห็นปะ มันวางได้หมดเลย แบบนี้ วางคู่กันได้ต่อให้ลิงก์ตัวละครก็วางคู่กันได้นะคะเนี่ยเอาหัวอู่ลงก็ได้หัวอู่ก็ลิงก์ถังซานเหมือนกันปู่พิษอะง่ายๆเลยปู่พิษกับถังซานลงร่วมกันได้และได้ค่าความสัมพันธ์ด้วยนี่อะไรแบบนี้นะคะทุกคนมันดีมากแล้วมันก็ลิงก์มาหมดเลยเห็นปะค่าความเก่งก็คือขึ้นพุ่งพรวดนะคะเนี่ยอย่างอ้วนไฟแล้วก็ลิงก์กับหมูป่ายนะ คราวนี้เรื่องของความเร็วในการออกตัวนะคะทุกคนมันจะมีความเร็วอยู่ข้างบนนี้นะคะเนี่ยหลงหลงได้ออกก่อนนะแล้วก็ตามด้วยเอาซือขาตามด้วยถังซานแต่บางครั้งเราก็ยังไม่เข้าใจว่าการ PVP บางครั้งอะถังซานก็ได้ออกก่อนเอาซือขานะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะอาจจะแบบไม่รู้ว่าเป็นเพราะวงแหวนหรือเพราะ skill อะไรของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าฝ่ายเราที่เราอัพลงไปหรือเปล่า ก็ตามนี้นะคะทุกคนกิจกรรมประจำวันทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้เลยค่ะแล้วก็วิธีการอัพวงแหวนการอัพกระดูกวิญญาณทุกๆอย่างของสายฟรีนะคะก็อย่าลืมมาเก็บมาลงกันทุกๆวันนะมันจะได้แบบไม่พลาดของฟรีๆที่สายฟรีควรจะเก็บกันนะคะอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะไปกันนะคะหลังจากที่เราเก็บของตัวนี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะมีข้างๆกล่องอันนี้ มันคือ จะเรียกว่ายังไงดีอะ การทำกิจกรรมประจำวันนะมันจะสะสมตรงเนี้ยด้วยซึ่งถ้ามันไปถึงมันจะสูงสุดอะอยู่ที่เวล140นะคะสำหรับสายฟรีของทั้งหมดตรงนี้นะคะเราได้หมดเลยเฉพาะชั้นบนนะ เฉพาะชั้นบนนะคะแต่ถ้าเราอยากจะได้ช่องข้างล่างที่เป็นสีทองตรงนี้นะ เราต้องเสียเงินซื้อนะคะซึ่ง สายฟรีก็ไม่ต้องมาซื้อค่ะ สายฟรีไม่ต้องซื้อมันแค่แบบได้ใบม่วงเยอะขึ้นมีความเก่งขึ้นได้หุ่นกู่ไว ได้วงแหวนได้ดอกไม้อะไรพวกนี้นะคะตัวนี้คือเสียงได้ค่าเนี่ยได้ค่าโชคใบ clover เมื่อกี้ ได้ clover หรือ clever โอเคใบ clover บวกอีก11นะคะมันก็จะไปตีบวกให้กับสิ่งไหนก็ได้อะไรประมาณนี้ นะ ก็ อ๋อเราก็จะได้เฟรมด้วยเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะที่บางทีเราก็มีการเปย์เพราะว่าอะไรแบบนี้นะคะเฟรมน่ารักมากเนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ดูมันไปลองใส่ได้นะแต่ว่ามันจะล็อกอยู่ แบบนี้ เห็นไหม ดูนะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ลองใส่ได้ว่าเราชอบไหม ถ้าเราชอบเราก็ไปซื้อนะคะทุกคน เฮ้ย อันนี้ ต้องได้ ต้องได้มากๆเลย เฮ้ยเฮ้ย น่ารักอ่ะ อุ้ย น่ารักมากเลย มันแปลว่าอะไรมันเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปหาข้อมูล เดี๋ยวเราไปถามเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเขียนซับข้างล่างให้นะ มันได้เพราะอะไรนะทุกคน โอเค เลิกเลิกเลิกเป็นบ้าตรงนี้ก่อน โอ๊ย แต่อันนี้ต้องได้จริงๆ นอกจากการบ้าคลั่งกรอบเฟรมเมื่อกี้นะคะ เราก็บ้าพวกสัตว์แบบนี้ด้วยนะคะ จริงๆอ่ะ มันมีกระต่ายด้วยนะ เราไม่ทัน ตอนเซิร์ฟไต้หวันเรามาเล่นอ่ะ มันไม่ทัน มันคือกิจกรรมตอนเปิดเซิร์ฟเลยสักอย่างอ่ะทุกคน เสียใจมากเลยอ่ะ อันนี้คือที่มันจะมีมาเร็วๆนี้นะคะ ไออันเนี้ยมีไปแล้วนะ เป็นวัวสารพิษจิ๋ว ไปดูในคลิปชุดแต่งงานถังซานได้ กิจกรรมชุดแต่งงานถังซานปะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โทษโทษโทษ มันคือกิจกรรมชุดของจูชิง ไปดูได้ค่ะ มันเป็นไอวัวสารพิษจิ๋ว ก็จริงๆมันมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เราว่าพอมันมาแล้วมันน่ารักมากเลยดูดิ อันนี้ น่ารักปะเฮ้ยถ้ามันมาเป็นสัตว์อ่ะ มันน่ารักมากๆมากๆเลยนะ ตัวมันเล็กแบบ อายน่าขยุ่มมาก แม้ว่าจะเป็นของโหยานาก็ตามนะคะ อยากได้อ่ะ ขอ request ไปยัง GM ของเกม <laughs> หนูอยากได้ค่ะ โอเค ก็กิจกรรมทั้งหมดน่าจะมีเท่านี้เนาะ มีเท่านี้แหละ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน พระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย ล่ำลากันตรงนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บายบาย